สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูใจอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาไทย นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของตัวสะกดกันนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือภาษาไทยในหน้าที่แปดนะคะ ทุกคนเปิดหรือยังคะ นะคะ ในหน้าที่แปดจะเป็นเรื่องของตัวสะกดนะคะ การอ่านตัวสะกด นะคะ เปิดเจอหรือยังคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะตัวสะกดคืออะไรนะคะ ตัวสะกดก็คือพยัญชนะท้ายคำหรือพยางค์ทำหน้าที่บังคับเสียงให้เป็นไปตามมาตราตัวสะกดต่างๆ ซึ่งในมาตราตัวสะกดนี้มีด้วยกันแปดมาตราหรือ แปดแม่ก็คือแม่กบ แม่กด แม่กบ แม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย แล้วก็แม่เกิลนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ในการอ่านตัวสะกดของคำนะคะ ก็คือ มาดูความหมายก่อนนะคะ การอ่านสะกดคำนะคะ หมายถึงการอ่านโดยนำเสียงพยัญชนะ สระวรรณยุกต์และตัวสะกดมาประสมกันเป็นคำ อย่างเช่น คำแรกคำว่าบ่อนะคะ คำว่าบ่อเราอาจสะกดคำได้อย่างไรนะคะ อ่ะเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ คำว่าบ่ออ่านสะกดคำได้เป็นบอ อบอไม้เอกบอนะคะ ต่อมามาดูคำที่สองคำว่าโจร นะคะคำว่าโจรเราอ่านสะกดคำได้ จอ โอ นอ โจร นะคะ ต่อมา นักเรียนมาดูต่อนะคะ มาดูต่อในเรื่องของตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดก็คือ พยัญชนะท้ายคำหรือพยางค์ทำหน้าที่บังคับเสียงให้เป็นไปตามมาตราตัวสะกด นะคะ อย่างเช่นคำว่ามด ตัวสะกดของคำว่ามดก็คือดอเด็กนะคะ ต่อมาคำว่ากลาง ตัวสะกดของคำว่ากลางก็คืององูนะคะ คำว่าเขียว ตัวสะกดของคำว่าเขียวก็คือวอแหวนนะคะ มาดูต่อนะคะ อันนี้เป็นแม่มาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ แม่กกจะมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่า ปาก นะคะคำว่าปาก นะคะ เราสะกดได้ปอ อา ปา ปากอปากนะคะ หรือสะกดแบบนี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่น ปอ อากอปากนะคะ ต่อมามาดูแม่กดนะคะ แม่กดซึ่งมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่า พอ อะ พะ พะ ดอพัด หรือพอ อะ ดอพัด อ่าคำต่อไปนะคะ อย่างเช่น วอ อาวา วา ดอ วาด หรืออ่านอีกแบบหนึ่งนะคะคำว่า วาดนะคะ วอ อา ดอ วาด นักเรียนเข้าใจไหมคะ คงไม่ยากสำหรับนักเรียนใช่ไหมคะ อ่าต่อมามาดูแม่กบ นะคะแม่กบจะมีตัวสะกดเป็นบอใบไม้ อย่างเช่นคำว่าดาบนะคะ เราจะสะกดได้ก็คือดอ อา ดา ดา บอ ดาบนะคะ หรือดอ อา บอ ดาบ ต่อไปนะคะ กอ อิ กิ กิ บอ กิบ กิบ ไม่ตี กิบ นะคะ กอ อิ บอ กิบ ไม่ตี กิบ ใช่ไหมคะ อ่ามาดูคำต่อไปมาตราแม่กงนะคะ มาตราแม่กงเราจะสะกดด้วยงองูนะคะอย่างเช่น คำว่าหางนะคะ คำว่าหางเราสะกดได้คือหอ อา หา หางอหาง หรือสะกดอีกแบบหนึ่งนะคะ หอ อางอ หาง นะคะ อ่าคำต่อไปคำว่ามุ้งนะคะคำว่ามุ้งเราสะกดได้มออุมุ มุงอมุง มุงไม่โทมุ้งนะคะ หรือสะกดแบบนี้ก็ได้นะคะมออุงอมุงไม้โทมุ้งนะคะ ต่อไปเรามาดูแม่กลนะคะแม่กลเราจะมีตัวสะกดด้วยนอหนูนะคะอย่างเช่นคำว่าโขนนะคะ เราจะสะกดได้ว่า ขอโอ โข โขนอโขน หรือสะกดอีกแบบหนึ่งนะคะขอโอนอโขน ต่อไปคำว่า ฟ้อนนะคะ เราสะกดได้ว่า ฟอ อฟอ ฟอนอฟอน ฟอนไม่โทฟ้อนนะคะ หรือสะกดได้ว่าฟออนอฟอนไม้โทฟ้อน นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาแม่กลมนะคะแม่กลมซึ่งมีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่า ร่ม นะคะรอโอ โล โลมอรม ลมไม่เอกร่มนะคะหรือลอโอมอลมไม่เอกร่มนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าชาม ซึ่งมีอะไรคะมอม้าเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ เราสะกดได้ว่าชออาชา ชามอชาม หรือชออามอชาม มาดูตัวสะกดแม่เกยซึ่งมียอยักษ์นะคะเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่าเรื่อยนะคะคำว่าเรื่อยนะคะสะกดได้ว่าลอเอือเรือ เรือยอเรื่อย นะคะหรือลอเอือยอเรื่อยไม่เอกเรื่อยนะคะ คำว่าเนย เราสะกดได้ว่านอเออเนอ เนยยอเนยหรือนอเอยอเนย ต่อไปนะคะ แม่เกิลมีวอแหวนเป็นตัวสะกด อย่างเช่นคำว่าเคียวนะคะเราสะกดได้คอเอียเคียเคียวอเคียวหรือคอเอียวอเคียวนะคะ อย่างเช่นคำว่าข้าวนะคะเราสะกดได้ ขออาขา ขาวอขาวขาวไม่โทข้าว หรือสะกดได้ว่า อีกแบบหนึ่งนะคะจะได้เป็นขออาวอขาวไม่โทข้าวนะคะ อ่าคราวนี้นักเรียนมาดูนะคะ เขาบอกว่าเขียนคำอ่านสะกดคำจากคำที่กำหนดให้พร้อมบอกความหมาย และนำไปใส่ในมาตราตัวสะกดให้ถูกต้องแล้วฝึกอ่านสะกดคำให้คล่องอ่าคุณครูยกตัวอย่างให้คำหนึ่งนะคะ อย่างเช่นคำว่ารักลูกรักนะคะ เราอ่านสะกดคำได้ว่าลออูกอลูกรออะกอรักนะคะ ลูกรักนะคะ คราวนี้นักเรียนมาดู นะคะนักเรียนแปะเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่สี่นะคะ นักเรียนเปิดพร้อมๆกันนะคะแบบฝึกหัดในหน้าที่สี่นะคะ ในหน้าที่สี่ในกิจกรรมที่สาม ในเรื่องของการอ่านสะกดคำนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสะกดเขียนคำอ่านสะกดคำที่กำหนดให้พร้อมบอกความหมายและนำไปใส่ในมาตราตัวสะกดให้ถูกต้อง แล้วฝึกอ่านสะกดคำให้คล่อง อ่าคุณครูยกตัวอย่างให้แล้วหนึ่งคำนะคะคำว่าลูกรักนะคะ ต่อไปก็ให้นักเรียน ลองฝึกทำนะคะ แล้วก็มาดู ในช่วงล่างของหน้าที่สี่นะคะเป็นเรื่องของ มาตราตัวสะกดต่างๆนะคะให้นักเรียน นำคำด้านบนนะคะ มาใส่ในมาตราตัวสะกดต่างๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะนักเรียนตั้งใจทำนะคะหวังว่านักเรียนทุกคนคงทำได้นะคะ สวัสดีค่ะแล้วมาพบกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ